อ่านไทยให้คล่อง
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนการอ่านแจกลูกคำประสมสระอี ไม่มีตัวสะกดในภาษาไทยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นในการอ่านแจกลูกคำกันค่ะ โดยในรอบที่ 1 ให้ทุกคนอ่านออกเสียงแจกลูกคำและอ่านเป็นคำตามครูกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก อี กี
กีฬา
ขอ อี ขี
สุขี
คอ อี คี
คีรี
งอ อี งี จอ อี จี ฉอ อี ฉี ชอ อี ชี ซอ อี ซี ดอ อี ดี ตอ อี ตี คราวนี้รอบที่ 2 จะให้ทุกคนอ่านออกเสียงอ่านแจกลูกคำตามครู จากนั้นออกเสียงอ่านเป็นคำด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ค่ะ ก อี
กี
กีฬา
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก อี ขอ อี คอ อี งอ อี จอ อี ชอ อี ชอ อี ซอ อี ดอ อี ตอ อี คราวนี้รอบที่ 3 จะให้ทุกคนฝึกอ่านแจกลูกคำและอ่านออกเสียงเป็นคำด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ค่ะ
กอ อี กี
กีฬา
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ติดตามชมสระอีไม่มีตัวสะกดตอนที่2ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ